สวัสดีครับทุกท่านครับผมกลับมาพบกันนะครับกับเลขเด็ดกระแสดังนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาอัปเดตหวยนะครับผม หวยที่ทุกท่านติดตามอยู่นะครับผมก็ตามหัวข้อเลยนะครับผมเราก็จะอัปเดตในเรื่องของทิปหวยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเลขเบิ้ลนะครับผม แล้วก็จะมีในเรื่องของการอัปเดตเลขดับนะครับเลขดับที่มาในล่าสุดนะครับก็จะมี เลขดับโกสัมพีนะครับผมแล้วก็ดับทันตะวันนะครับ ในช่วงสุดท้ายนะครับผมจะเป็นอัปเดตนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเลขมงคลนะครับในงวดนี้มีเลขมงคลตัวไหนนะที่น่าติดตามนะครับผมเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับผม ไปที่เรื่องแรกนะครับ เรื่องแรกก็จะเป็นทิปหวยนะครับผมว่านะครับก็จะมีคนที่ตั้งข้อสังเกตนะครับผมว่า ในงวดที่แล้วนะครับที่มันลงท้ายด้วย0นะครับผมงวดต่อไปนะครับผมมักจะออกเป็นเลขเบิ้ลนะครับนี่เป็นการตั้งข้อสังเกตนะครับของหลายๆท่านนะครับผมแต่ก็สามารถที่จะบอกได้ด้วยหลักการของสถิติด้วยนะครับผมถ้าใครอยากดูว่าสถิติในเลขเบิ้ลเป็นยังไงนะครับให้ลองไปตามดูนะครับคลิปย้อนหลังนะครับเก่านะครับในช่องเลขเด็ดกระแสดังนะครับที่เราเคยทำไว้นะครับ สถิติที่เกิดขึ้นนะครับผมมันมากกว่า 50% แน่นอนนะครับผมนี่ครับนี่เป็นตัวอย่างนะครับที่นำมาให้ดูกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับผมงวดที่ออก540นะครับก็ออกเป็น777นะครับก็เป็นเลขเบิ้ลไปนะครับผมอันนี้เป็นเลขตองไปเลยนะฮะแล้วก็มีงวดที่ออก590นะครับก็ออก877นะฮะเป็นเลขเบิ้ลนะครับออก920นะครับก็ออก477นะครับผม ก็ไล่เรียงกันไปเรื่อยนะครับผมนะครับจนมาถึงในงวดนี้นะครับที่ งวดของวันที่1เมษายน2559นะครับผมออก720นะครับผม นะครับก็เลยคิดว่านะครับผมในงวดนี้นะครับ มันจะมาอีกหรือเปล่านะครับผมหลักการนี้นะครับผมหลักการที่งวดที่แล้วนะครับลงท้ายด้วย0งวดต่อไปจะเป็นเลขเบิ้ลนะครับผม นะครับผมก็นะครับจากท่านนี้นะครับผมก็มีการ ให้แนวทางไว้นะครับว่า2ตัวบนงวดนี้เบิ้ลแน่ๆนะครับเบิ้ลตัวไหนบ้างนะครับที่น่าสนใจก็จะมี00นะครับ11นะครับ22 33 44 55 66 77 88 99นะครับผมโอ้โหไล่เรียงกันไปแบบจัดเต็มนะครับผม นะครับผม แล้วก็นะครับผมในกระแสของเลขเบิ้ลนี้นะครับก็มีคนนะครับผมแชร์ภาพนี้ออกมานะครับผมก็เป็นภาพของนายกของเรานั่นเองนะครับผมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับผมว่านะอย่าพากันเก่งมากปวดหัวบอกว่าเบิ้ลก็เบิ้ลนะครับผม ทุกท่านคิดว่าเป็นยังไงนะครับก็ต้องลองดูนะครับผมว่าชอบเลขเบิ้ลหรือเปล่านะครับผมสถิตินะครับก็มีบอกไว้นะครับว่าเป็นยังไงนะครับผมนี่ก็เป็นในเรื่องของทิปหวยนะครับผม ในเรื่องต่อมาครับ เราจะมาอัปเดตเลขดับนะครับเลขดับที่ออกมาล่าสุดนะครับก็คือเลขดับโกสัมพีนะครับผม ให้มาแล้วนะครับตอนนี้นะครับผมก็จะเป็นดับ10หน่วยบนนะครับ ในงวดที่แล้วนะครับผมให้มาเป็น1นะครับ ออกเป็น720ไปนะครับผมก็เข้านะครับผมนะครับสำหรับงวดนี้นะครับให้ดับ10หน่วยนะครับเป็น5นะครับ10หน่วยบนนะครับผมเดี๋ยวเราจะมีสรุปอีกทีนะครับผมในหน้าต่อๆไปนะครับผมว่าดับดาวเด่นนะครับ ในบนนะครับหรือว่าล่างนะครับ มีตัวไหนมาบ้างนะครับมีจากอาจารย์ไหนบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะมีหน้าที่สรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้ ติดตามดูกันไปก่อนนะครับผม นะครับสำหรับโกสัมพีนะครับนักคำนวณนะครับผมก็จะมีเลขเด่นมาเหมือนกันนะครับ110หน่วยนะครับเมื่อกี้ให้ดับมาเป็น5ดับบน10หน่วยนะคราวนี้นะครับผมให้ดาวเด่นมาเป็น7นะครับ60นะครับ สังเกตดูสถิตินะครับเลขเด่นนะครับของโกสัมพีนะครับก็ถือได้ว่านะครับเข้าทุกงวดนะครับมาอย่างน้อย1ตัวมาแน่ๆนะครับผมจากทั้งหมด3ตัวนะครับที่ให้มานะครับ ในงวดนี้นะครับก็มีเด่น760นะครับลองใช้ประกอบการตัดสินใจดูนะครับหากท่านนะครับชื่นชอบนะครับในข้อมูลนะครับของโกสัมพีนักคำนวณนะครับก็ลองดูนะครับผม ต่อมาครับ มีดับทานตะวันนะครับผมดับทานตะวันครับในงวดที่แล้วให้9นะครับออก720นะครับก็เข้าไปนะครับ สำหรับส่วนของดับล่างนะครับงวดที่แล้วให้3ออก92นะครับก็ถูกไปนะครับในงวดก่อนก็ถูกนะครับผมนะครับเดี๋ยวจะมีการนำผลงานครับย้อนหลังหลายๆงวดนะครับ มาให้ดูกันนะครับแต่คงยังไม่ใช่ในคลิปนี้นะครับผม สำหรับดับบนทานตะวันนะครับในงวดนี้นะครับให้ดับบนมาเป็น1นะครับ แล้วก็ดับล่างมาเป็น7นะครับเดี๋ยวเราไปดูช่วงสรุปกันเลยนะครับผมนี่ครับก็จะเป็นหน้าสรุปดาวดับนะครับอันนี้ไม่ใช่ดาวเด่นนะครับผมเป็นดาวดับเป็นดาวดับบนนะครับดาวดับบนในที่นี้ ก็มีทั้งหมดเนี่ยครับผม ไล่มาตั้งแต่ตัวเลขนะครับตัวเลข0นะครับก็จะเป็นพิกุลทองนะครับกับฟ้าลิขิตนะครับผมเป็นดับบน0นะครับผมแล้วก็ ดับบนทานตะวันเป็น1นะครับผมแล้วก็ โกสัมพีนะครับให้ดับ 10 หน่วยบนนะครับเป็น5นะครับผมแล้วก็7นะครับก็จะมีผังเลขนะครับ กับ คัด 3D นะครับที่เป็นรูปกรรไกรตัวนี้นะครับผมที่ให้มาชนกันนะครับชนดับกันนะครับผม จะดับยกกำลังสองเลยหรือเปล่านะครับต้องรอติดตามดูนะครับผม คราวนี้นะครับเรามาดูที่ ดาวดับล่างกันบ้างนะครับผมดาวดับล่างในที่นี้นะครับก็จะไล่ตั้งแต่เลข2ไปนะครับ ดับล่างนะครับ ที่เป็น2นะครับคือดับล่างนางฟ้านะครับ ต่อกันมาเลยนะครับเป็นเลข3นะครับก็เป็นดับล่างฝั่งลาวนะครับเขามากันเป็นคู่นะครับมาเป็นแพ็กเกจนะครับผมแล้วก็ตัวต่อไปครับเป็นดับล่างทานตะวันนะครับก็เป็นดับล่าง7นะครับผมแล้วก็พิกุลทอง8นะครับ เนี่ยครับผมก็จะเป็นสรุปดาวดับนะครับที่ผลงานดีนะครับ2 3 7 8นะครับผม นะครับลองติดตามดูนะครับผม คราวนี้นะครับเรามาดูกันที่เลขมงคลกันบ้างนะครับว่าในงวด 16 เมษายน 2559 นี้ครับมีเลขมงคลตัวไหนนะครับที่น่าติดตามบ้างนะครับไปดูกันเลยนะครับผมตัวแรกนะครับก็จะเป็นเลขมงคลนะครับของวันจักรีนะครับวันจักรีนะครับผมก็เป็นวันหยุดนะครับของหลายๆท่านนะครับผมก็ตรงกับวันที่ 6 เมษายนของทุกปีนะครับผมความสำคัญนะครับก็เป็นวันที่นะครับสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับหรือว่ารัชกาลที่1นะครับผมท่านได้เสด็จนะครับปราบดาภิเษกนะครับขึ้นเป็นปฐมวงศ์นะครับของราชวงศ์จักรีนะครับผมก็เป็นรัชกาลที่1นะครับเพราะฉะนั้น ความสำคัญของวันนี้นะครับ 6 เมษายนของทุกปีนะครับเราก็จะรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะครับรัชกาลที่1แล้วก็ ราชวงศ์จักรีทุกพระองค์นะครับที่ผ่านมานะครับนี่ก็เป็นความสำคัญนะครับผมของวันจักรีนะครับผม เลขมงคลคือ 06 นะครับ ต่อมาครับผมแน่นอนครับผมวันสงกรานต์นะครับ 13 เมษายน 2559 นะครับ มีที่เล่นสงกรานต์กันหรือยังครับผม <laughs> นะครับผมถ้ายังไม่มีนะครับลองติดตามตัวเลขนี้ไปพลางๆก่อนแล้วกันนะครับผม13นะครับผมในงวดนี้นะครับจะมาหรือเปล่านะครับก็เป็นเลขมงคลอีกเลขหนึ่งนะครับสำหรับงวด 16 เมษายน 2559 นี้นะครับผม เลขต่อไปนะครับก็จะเป็นเลขมงคลนะครับเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ไทยนะครับรัชกาลปัจจุบันนี้เองนะครับรัชกาลที่9นะครับผมก็เป็นวันที่ครบรอบนะครับราชาภิเษกสมรสนะครับผมระหว่าง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับผมกับพระราชินีนะครับของปวงชนชาวไทยนะครับผมก็นะครับครบรอบนะครับ66 ปีนะครับผมตรงกับวันที่ 28 เมษายน 2493 นะครับเลขมงคลคือ 66 นะครับผมสำหรับ เหตุการณ์นี้นะครับ ต่อมาครับ เป็นวันครบรอบกองสลากนะครับ เป็นเลขเบิ้ลซะด้วยนะครับผม77นะครับเมื่อกี้ก็เป็นเลขเบิ้ล66นะครับคราวนี้เป็นเลขเบิ้ล77นะครับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเป็นการก่อตั้งสำนักงานนะครับครบรอบ77ปีนะครับผม นะครับเราจะใช้เลขนี้นะครับผมถล่มกองสลากได้หรือเปล่านะครับผมก็ต้องรอติดตามกันดูอีกทีนะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับผมเลขสวยเหมือนกันนะครับชอบนะครับสำหรับเลขนี้นะครับผม ต่อมาครับผมเป็นเลขที่มักจะเป็นสีสันนะครับในทุกๆงวดนะครับผมนะครับซึ่ง เป็นเลขนะครับของป้ายทะเบียนรถนะครับที่มีเด็กนะครับเกิดในรถคันนั้นนะครับถ้าใครติดตามดูข่าวนะครับในงวดที่แล้วนะครับ ก็เป็นป้ายทะเบียนแท็กซี่นะครับจำไม่ได้ว่าทั้งหมดเป็นตัวเลขอะไรนะครับแต่จำได้คร่าวๆว่าลงท้ายด้วย92นะครับ92ออกที่ไหนครับ ออกที่รางวัลเลขท้าย2ตัวนะครับผม นะครับคราวนี้นะครับเกิดอีกแล้วนะครับผม คลอดลูกบนรถเพศชายนะครับเกิดวันที่8 เมษายน 2559 นี้นะครับผม นะครับก็จะเป็นรถพยาบาลนะครับป้ายทะเบียนนค7475นะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับ เขาว่ากันว่านะครับถ้าคลอดลูกนะครับบนรถเพศชายนะครับ มักจะแม่นนะครับ แม่นในเรื่องของหวยนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับผมหลายท่านนะครับให้ความสนใจในเลขทะเบียนตัวนี้มากเลยนะครับผมป้ายทะเบียนอีกครั้งหนึ่งนะครับนค7475นะครับถ้าชอบนะครับผมลองติดตามดูนะครับขอบคุณที่มานะครับจาก www.ที่สุดในโลก.com นะครับผมนอกเรื่องกันนิดนึงนะครับผมในหลายๆครั้งนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับเด็กเกิดในรถนะครับไม่ว่าจะเป็นรถแท็กซี่นะครับไม่ว่าจะเป็นรถพยาบาลนะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับจะพบอยู่ที่กรุงเทพนะครับ แต่ในเหตุการณ์นี้นะครับเกิดที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ ซึ่งเหตุผลนั้นฮะมันก็อาจจะมีอยู่หลายเหตุผลด้วยกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโหสุดๆแล้วนะครับผมไม่ไหวแล้วนะครับต้องเกิดแล้วนะครับผม ก็นั่นก็เป็นเหตุผลที่1นะครับเหตุผลที่2นะครับส่วนใหญ่มักจะเกิดในกรุงเทพนะครับก็จะเป็น ในเรื่องของรถติดนะครับผมเพราะว่ากรุงเทพนะครับโอ้โหรถติดมหาศาลเหลือเกินนะครับเพราะฉะนั้นนะครับโอ้โหต้องวางแผนกันดีๆนะครับว่าจะคลอดเมื่อไหร่นะครับโอ้โหถ้าไม่วางแผนนะครับโอ้โหไม่รู้จะไปถึงโรงพยาบาลตอนไหนบอกลำบากเหลือเกินนะครับผมในเรื่องของรถติดเนี้ยนะครับเราก็มีข้อมูลนะครับมาฝากทุกท่านนะครับไว้เป็นความรู้ประกอบนะครับผมว่านะครับกรุงเทพนะครับในปัจจุบันเนี้ยนะครับก็เป็นข้อมูลที่รายงานในปี 2559 นะครับเมื่อช่วงต้นมีนาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับผมก็นะฮะก็เป็นข้อมูลนะครับจากบริษัทที่ทำเกี่ยวกับแผนที่นะครับเกี่ยวกับ GPS นะครับเขาได้รวบรวมข้อมูลไว้นะครับตั้งแต่ปี 2558 นะครับผม เขาได้รายงานออกมาว่า รายชื่อนะครับ10 อันดับเมืองที่มีการจราจรติดขัดมากที่สุดในโลกนะครับผม มีดังต่อไปนี้นะครับผมแน่นอนนะครับประเทศไทยของเรานะครับเก่งอยู่แล้วนะครับในทุกๆเรื่องนะครับ รวมถึงในเรื่องของการจราจรติดขัดรถติดนะครับอันนี้ไทยก็เก่งนะครับเป็นอันดับที่2ของโลกเลยนะครับผมนี่นะครับผมก็นะครับ เป็นอันดับที่2นะครับจากท็อป 10 10 อันดับนะครับอันดับที่1ก็จะเป็นกรุงเม็กซิโกซิตี้นะครับประเทศเม็กซิโกอันนี้ก็เป็นเมืองหลวงของเม็กซิโกนะครับอันดับที่2นะครับกรุงเทพมหานครนะครับประเทศไทยนะครับอันดับที่3นะครับกรุงอิสตันบูลนะครับประเทศตุรกีนะครับอันนี้ก็โอ้โหไม่ธรรมดานะครับอันดับที่4ครับริโอเดจาเนโรประเทศบราซิลนะครับอันดับที่5นะครับกรุงมอสโกประเทศรัสเซียนะครับอันดับที่6นะครับกรุงบูคาเรสต์ประเทศโรมาเนียนะครับผมอันดับที่7นะครับเมืองซัลวาดอร์ประเทศบราซิลนะครับผมอันดับที่8เมืองเรซิเฟ่ประเทศบราซิลนะครับผมโอ้โหบราซิลนี่มีหลายเมืองนะครับรถติดกันทั้งนั้นเลยนะครับผมแล้วก็อันดับที่9ครับนครเฉิงตูนะครับประเทศจีนนะครับอันดับ10นะครับนครลอสแองเจลิสสหรัฐอเมริกานะครับผมแม้แต่ประเทศที่มีพลเมืองเยอะนะครับอย่างเช่นประเทศจีนนะครับผมรถติดยังไม่สู้กรุงเทพมหานครเลยแสดงว่าประเทศไทยของเรานะครับเจ๋งสุดๆนะครับในเรื่องของรถติดนะครับผมก็เก็บไว้เป็นสาระกันนิดนึงนะครับนอกจากดูในเรื่องของหวยนะที่ว่ามีสาระเยอะแล้วนะครับก็ลองมาดูความรู้รอบตัวบ้างนะครับผมเป็นการอัปเดตข้อมูลไปในตัวนะครับผมก็นะครับสุดท้ายนะครับผมก็ฝากทุกท่านนะครับติดตามช่องนะครับเลขเด็ดกระแสดังด้วยนะครับในช่องทาง YouTube นะครับในช่องทางเว็บไซต์นะครับผมเลขเด็ด vip.com นะครับแล้วก็ในช่องทาง Facebook นะครับเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเราได้เลยนะครับผม ในช่วงนี้นะครับผมใกล้จะสงกรานต์แล้วนะครับเชื่อว่าหลายท่านนะครับผมกำลังเตรียมตัวที่จะกลับภูมิลำเนานะครับต่างจังหวัดกันนะครับ บางท่านก็อาจจะอยู่กรุงเทพนะครับภูมิลำเนาอยู่กรุงเทพทำงานอยู่กรุงเทพด้วย ในช่วงนี้นะครับถนนจะโล่งมากนะครับผมถือว่าเป็นสวรรค์ของกรุงเทพจริงๆนะครับผมบางท่านก็พูดว่าอย่างนั้นนะครับผมก็นะครับสำหรับท่านที่เดินทางกลับนะครับต่างจังหวัดนะครับผมก็ขอให้ทุกท่านนะครับผมเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับปลอดภัยนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับสนุกสนานนะครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับผมแล้วก็หลังจากสงกรานต์ครับ 16 เมษายน 2559 นะครับขอให้โชคดีจงอยู่กับท่านนะครับผม จากกันไปเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ